โอเค สวัสดีครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในห้องสดแล้วก็ทางบ้านทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคถึงการ วันนี้เราชวนผู้มุ่งหวังยังไงนะครับ ด้วยวิธีออนไลน์นะครับ แล้วเราออกไปทำ on ground ได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะมีหลักคิดอยู่เนี่ย ไม่มากนะครับ เป็นข้อๆที่ผมจะ list เอาไว้ แล้วก็วันนี้จะบอกเทคนิคว่าคุยยังไงให้คนเนี่ยอยากมาฟังธุรกิจโมเดลของเรานะครับ ซึ่งวันนี้ไม่ได้ยากเลย ถ้าเราเข้าใจเหตุการณ์ของมันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับ วันนี้อย่างแรกเลยนะครับ เราเนี่ยมีระบบนะครับที่ชื่อว่า NewGen Platform นะครับ นะครับ ระบบ NewGen Platform เนี่ยเป็นระบบของการค้นหานะครับ ต้องเรียกว่าค้นหาแบบค่อนข้างอัจฉริยะเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่า 4 เดือนแรกที่เราเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับ เราค้นหาคนจากออนไลน์เนี่ยถึง 80-90% นะครับ ซึ่งเราสร้างยอดด้วยระบบออนไลน์ของเราเนี่ยนะครับ ประมาณ 14 ล้านบาทภายใน 4 เดือน เยอะไหมครับ เยอะแน่นอนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เรามีระบบที่เรียกว่าออนไลน์แบบสุดยอดอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเฟสที่ 2 ที่ทุกคนเนี่ยนะครับ มีเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่ชื่อว่า Digital Sponsor ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะได้พูด Digital Sponsor เนี่ย มันจะมีเรื่องราวหนึ่งที่เราเนี่ยแทนกันไม่ได้ คือเรื่องราวของการค้นหาด้วยการนัดหมายนะครับ ซึ่งการนัดหมายจะมาจากรายชื่อ ฉะนั้นวันนี้นะครับ part ที่ผมจะพูดเนี่ยนะครับมี2 part part แรกเลยคือเรื่องของรายชื่อเนี่ยเราแบ่งยังไงนะครับ ในการที่เราเนี่ยจะนัดหมายคนมาฟังธุรกิจของเรานะครับ และมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ เริ่มต้นเนี่ยนะครับ คือการนะครับ เชื้อเชิญนะครับ การเชื้อเชิญจะเกิดจากการที่เราเนี่ย มีรายชื่อ นะครับ การมีรายชื่อเนี่ยนะครับ รายชื่อเนี่ย เราจะคุยใน part ของการที่เราเนี่ยชวนเขามา ทำธุรกิจด้วยกันกับเราเท่านั้นนะครับ ไม่ได้คุยถึง part ของสินค้านะครับ ซึ่งวันนี้การชวนเขามาทำธุรกิจเนี่ยนะครับ คนจะมาฟังเราเนี่ยหนึ่งเขาต้องเห็นความคุ้มค่าสองเลยเนี่ย เราจะประเมินเขาว่า เขาเนี่ยนะครับเป็นคนที่เราเนี่ยกำลังค้นหาอยู่หรือเปล่าเนี่ยจากจำนวนข้อดังต่อไปนี้ผมใช้คำว่า perfect score ในการคำนวณนะครับ แล้วก็ ตรวจวัดผ่านความรู้สึกของเราก่อนที่เราจะนัดหมายเขาว่าเราควรนัดใครก่อน แล้วเคสนี้โอกาสประสบความสำเร็จเยอะหรือน้อยยังไงนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะมีรายชื่อเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า perfect score นะครับ perfect score เนี่ยนะครับ ข้อที่1เนี่ยคือคนที่อายุ 25 ขึ้นไป ผมไม่ได้หมายถึงว่าวันนี้อายุต่ำกว่าเราทำไม่ได้นะครับ แต่การที่เรามีอายุ 25 ขึ้นไปเนี่ยผู้มุ่งหวังคนนั้นเนี่ยนะครับ คนที่เราจะไปแนะนำเนี่ยเรียกว่าผู้มุ่งหวังนะครับ ผู้มุ่งหวังที่มีอายุ 25 ขึ้นไปเนี่ย ทำไมเราถึงดูที่ 25 เพราะว่าคนอายุ 25 เนี่ยคือคนที่ผ่านการเรียนจบปริญญาตรี และทำงานประจำมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆ 2-3 ปีนะครับ ซึ่งเขาได้เจอกับความเป็นจริงบนโลกใบนี้นะครับว่า บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตเขานะครับและคนอายุ 25 เนี่ยผมมองว่าเป็นวัยผู้ใหญ่เต็มตัว นะครับที่เขาเนี่ยจะรับผิดชอบอะไรหลายอย่างฉะนั้นเนี่ยข้อที่1เนี่ย เราจะให้ความสำคัญกับคนที่อายุ 25 ขึ้นไปข้อที่2คือการศึกษาครับ การศึกษาเนี่ย ไม่ได้เยอะน้อยอะไรเราไม่ได้ดูถูกการศึกษานะครับแต่การศึกษาเนี่ยนะครับมันมีผลในเรื่องของสังคมที่เขาอยู่ นึกออกไหมคือวันนี้เราทำธุรกิจที่เป็น Network Marketing หรือเครือข่ายนะครับเราไม่ได้ต้องการชวนเขามาร่วมธุรกิจเพียงแค่จบที่เขาแต่เราสามารถต่อยอดด้วยการที่เราเนี่ยทำให้เขาเนี่ยขยายเครือข่ายไว้ได้อีกซึ่งเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะมาจากคนรอบตัวนะครับซึ่งวันนี้คนรอบตัวเนี่ยผมมองการศึกษาเนี่ยสำคัญเพราะถ้าวันนี้นะครับมันจะช่วยเรื่องอะไรบ้างหนึ่งเลยเนี่ยเราเรียนเนี่ยอนุบาลนะครับ ประถมมัธยมปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกซึ่งวันนี้นะครับคิดว่าข้อที่หนึ่งอะอะไรเกี่ยวข้องรู้ไหมครับหนึ่งคือสังคม นะครับ ถ้าเขาจบการเรียนชั้นสูงๆมาเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับคนที่เขารู้จักนะครับ ก็จะมีคนที่การศึกษาเยอะๆเหมือนกับเขาเนี่ยเป็นรายชื่อข้างหลังเขาเยอะมากกับ2เลยเนี่ยยิ่งคนคนนั้นเรียนสูงเท่าไหร่เนี่ยเขาจะยิ่งมีจำนวนเพื่อน นะครับที่มากกว่าคนที่เรียนน้อยกว่านึกออกไหมคือเราไม่ได้บอกว่าการศึกษาน้อยสูงเราไม่ได้มาบอกว่าการศึกษาไม่ดีนะครับแต่เราประเมินรายชื่อ คือคนที่เรียนปริญญาโท ย่อมมีเพื่อนมากกว่าเรียนจบแค่ปริญญาตรีจริงปะ คือเขามีเพื่อนหลายกลุ่มนะครับพอมีจำนวนหลากหลายกลุ่มเนี่ยจะทำให้รายชื่อเราหลากหลายมากขึ้นนะครับข้อที่2จึงเป็นการศึกษาและข้อที่3นะครับคือมีภาระ รู้จักภาระไหมครับภาระคืออะไรครับ ผ่อนลูกผ่อนหลานผ่อนลูกผ่อนหลานผ่อนเมียผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างไหม credit card ทุกสิ่งทุกอย่างครับภาระคือ เขามีครอบครัวพูดง่ายๆมีครอบครัวนะครับ ครอบครัวนะครับมีครอบครัวมีการผ่อน นะครับบ้าน รถ นะครับและอื่นๆทำไมถึงต้องเป็นคนที่มีภาระครับเพราะคนมีภาระเนี่ยมักจะอยากหาอะไรทำเพิ่มไหม ที่มันมา cover ค่าใช้จ่ายจริงไหมครับประเด็นคือตรงนี้ก็สำคัญนะครับข้อที่4ครับ ข้อที่4เนี่ยนะครับเป็นคนที่ผมใช้คำว่าเป็นผู้นำเป็นผู้นำดูจากอะไรครับถ้าถามผมนะ ถ้าคนที่เรียน ก็คือเรียนแล้วทำกิจกรรมเป็นผู้นำด้วย ถ้าคนที่ทำงานนะครับ คือคนที่เป็นระดับหัวหน้างาน พวกนี้จะมีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง ฉะนั้นคนแบบนี้นะครับจะเป็นคนที่เหนี่ยวนำคนได้เยอะ ถ้าเขาตัดสินใจทำอะไรบางอย่างถูกไหมนะครับและข้อที่5นะครับ คือเป็นคนที่ทำงานหลายๆอย่างพร้อมกัน นะครับ ทำไมถึงต้องทำงานหลายอย่างพร้อมกันครับ เพราะคนทั่วไปเข้าใจผิดว่าพอสมัครธุรกิจเครือข่ายคนที่เราควรชวนคือคนที่ว่างๆ เขาน่าจะทำแต่ผมบอกเลยครับ คุณเข้าใจผิดอย่างสิ้นเชิง จากประสบการณ์นะครับ คนที่ว่างมักจะไม่ทำ และไม่มีแรงบันดาลใจในการทำอะไรเพิ่ม เพราะคนที่มีแรงบันดาลใจ คนที่มีภาระ คนที่มีเป้าหมาย คนที่มุ่งมั่น จะไม่อยู่เฉยๆครับ จะมองหาอะไรทำเพิ่มตลอดเวลา ในเวลาที่เขามีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคนที่ควรชวนนะครับ คือคนที่ทำงานหลายอย่างพร้อมกัน อาจจะนัดยากนะครับในช่วงแรก แต่ถ้านัดได้แล้วแล้วคุณ present ให้เขาเห็นภาพความสำเร็จชัดเจน คนคนนี้จะเข้ามาและเป็นผู้นำในองค์กรอย่างแน่นอน คือวันนี้คนที่ทำงานหลายอย่างหลายคนมองว่าไม่มีเวลาจริงปะหลายคนก็เลยไม่กล้าชวนเขาไม่มีเวลาหรอก แต่ผมบอกเลยครับไอ้คนที่ไม่มีเวลาเนี่ย มันเป็นรากศัพท์ของคำว่าไม่มีเวลาไปทำอะไรที่มันไม่คุ้ม ฉะนั้นถ้าคุณนำเสนอความคุ้มได้เนี่ย เขาจะเข้ามาร่วมธุรกิจกับคุณ และจัดเวลาทำอย่างเต็มที่นะครับ ฉะนั้นข้อที่5เนี่ยสำคัญ ข้อที่6ครับ คือคนที่มีรถครับ เพราะ ถ้าวันนี้ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ วงเล็บหน่อยนะ มีรถคือต่างจังหวัด แต่ถ้าในกทมเนี่ย ข้อนี้ไม่ต้องนับ ถือว่าติ๊กเป็น1ได้ เพราะอะไรครับ ในกรุงเทพเดินทางง่ายไหม
ง่าย
ง่าย ไปไหนมาไหนสะดวกเข้าระบบง่ายถูกไหมนะครับ แต่ถ้ามีรถด้วยก็ยิ่งดี แสดงว่าคนคนนี้เดินทางง่ายคล่องตัว ถูกไหมครับ ซึ่งตรงนี้ก็ สำคัญมากๆ และข้อสุดท้ายครับ ข้อที่7ครับ คือว่าคนที่เคย นะครับ ผ่าน การทำ ธุรกิจ แบบ network นะครับ network นะครับ และเลิกไปแล้ว ทำไมผมถึงบอกว่าข้อนี้ถึงอยู่ใน7 perfect score เลยไหมครับ เพราะว่าวันนี้คนที่เคยผ่านการทำ network เลิกแล้วเนี่ย ผมมีแนวคิดอย่างหนึ่งตรงที่ว่าวันนี้เครือข่ายนะครับ คนที่เคยรู้ว่าดีอ่ะ เขาจะรู้ว่า passive income มันมีจริง แต่บางทีมันเจอความไม่สวยงามบางอย่างใน1ใน5ข้อของ key point ที่เรารู้กันเลยครับเทรนด์ของโลกนะครับ สินค้าที่มีนวัตกรรมและสั่งซื้อซ้ำถูกไหม การที่เราเนี่ยอยู่ในบริษัทที่มั่นคง มีการผ่อนแรงและโอกาส ซึ่งคนที่เคยทำเนี่ยเขาจะรู้ว่าเครือข่ายดีและทำ passive ได้ แต่พอมีไม่ครบ5ข้อเขาเลยต้องเลิกไป ซึ่งวันนี้คนที่เคยผ่านการทำ network มาแล้วนะครับ ใจลึกๆของเขาเนี่ยถึงแม้จะเลิกไปแล้วเขายังโหยหาการทำ network อยู่ เพราะการจะได้ passive จากอย่างอื่นมันยากครับ ฉะนั้นเนี่ย7ข้อนี้ผมบอกเลยว่าประเมินเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าผู้มุ่งหวังแต่ละคนน่ะมี potential ในการทำขนาดไหน ซึ่งวันนี้นะครับ เวลาเรานี่คือรายชื่อที่เราควรวิเคราะห์ นะครับ แต่วันนี้นะครับก่อนการวิเคราะห์เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก่อนเนี่ยนะครับ คือการที่เราเขียนมันออกมา เขียนเนี่ยข้อที่1นะครับ ขอเลยว่าอย่าคิด แทนใคร ว่าใครจะเอาหรือไม่เอานะครับ มนุษย์เนี่ยชอบมีความสามารถนะครับ ในการที่ ชวนผู้มุ่งหวังนะครับ เยอะมากๆ วงเล็บผ่านจินตนาการ รู้จักจินตนาการไหมครับ คิดไปเอง A เปิดมาไม่เขียนหรอก A มันไม่เอา B มันก็ไม่ work C มันก็ไม่ใช่ D มันก็คงไม่ทำหรอก สุดท้ายคุณสปอนเซอร์ไปแล้ว 20 คน วงเล็บจินตนาการไปเอง ถูกปะฉะนั้นวันนี้นะครับ คุณไม่มีสิทธิ์ไป คิดแทนความฝันของใคร ว่าใครจะเอาไม่เอานึกออกไหมครับ คุณมีหน้าที่อย่างเดียวครับ คุณคือ messenger ผู้ส่งข้อความ คุณเป็นผู้ส่งสารครับ คุณแค่ไปบอกว่าวันนี้มันมีธุรกิจหนึ่งจะเปลี่ยนชีวิตได้ mindset และความคิดของคุณต้องเป็นแบบนี้ก่อน ก่อนจะนัดหมายไม่ใช่คิดขึ้นมา คิดถึง A คิดถึง PV ไม่ใช่นะครับ คือคุณออกไปล่า PV เนี่ยรังสีอำมหิตมันออก ฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณกำลังจะเอาโอกาสที่ดีที่สุดไปให้เขา คุณคือ messenger ครับ messenger คือส่งเฉยๆ จะตอบไม่ตอบจะรับไม่รับจะเอาไม่เอามันคือหน้าที่ของเขา คุณได้ทำหน้าที่ของคุณได้ดีที่สุดแล้ว นะครับ ฉะนั้นเนี่ยข้อที่หนึ่งอย่าคิดแทนใครและข้อที่สองครับ เขียนทุกชื่อ นะครับ ไม่สนใจว่ามีเบอร์ไม่มีเบอร์ หรือไม่มีเฟซมีเฟซคือขอแค่จำได้ว่าคนคนนี้ เราเคยรู้จักและอยู่ในโลกใบนี้ list ออกมาก่อนครับ เพราะโลกสมัยเนี้ยนึกถึงใครก็หาเบอร์คนนั้นได้ มันไม่ได้ยากจริงไหมฉะนั้นวันนี้ และข้อที่3ครับ ต้องเข้าใจกฎครับว่า ธุรกิจนี้นะครับ ธุรกิจนี้นะครับ ลงทุน ด้วย รายชื่อครับ รายชื่อมากคุณจะมีโอกาสเจอ X เจอ star มาก เจอ LI มากเจอ X เจอ star มาก คุณก็เป็นคนประสบความสำเร็จมาก ฉะนั้นเนี่ยรายชื่อเยอะ ดีกว่ารายชื่อน้อยเสมอ เขียนให้มากที่สุดอย่างน้อยๆนะครับ คุณต้องเข้าใจกฎของค่าเฉลี่ยก่อน 40 คุณจะเจอ1นะครับ 40 เจอ1นะครับ 40 เจอ1นะครับ ซึ่งวันนี้ ถ้าเรารู้ว่า 40 เจอ1ที่ work เราต้องการ4 work เราต้องคุยเท่าไหร่ครับ คุยเท่าไหร่ครับ เราต้องการคุยเท่าไหร่ครับเนี่ย1ที่ work จาก 40 เนี่ยคือคนที่เป็น Blue Diamond หรือ Team Elite แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือ 10 เจอ 1 ที่เป็น X แต่ถ้า 40 คุณเจอแน่ๆครับ ตามกฎค่าเฉลี่ยคุณจะเจอตำแหน่งสูงสุดเนี่ยอย่างน้อยๆ1คน ฉะนั้นถ้าคุณต้องการ 4 คนคุณก็ต้องสปอนเซอร์ออกไป 160 คน ถูกไหมครับ หรือถ้าง่ายที่สุดคือคุณวัดจาก X ก็ได้ครับ 10 เจอ 1x 10 คนที่คุณออกไปแสดงแผนคุณเจอ 1x ฉะนั้นถ้าคุณอยากเจอ 15x เป็นทีม Elite คุณต้องคุยกี่คนครับ 150 คน ฉะนั้นพอเรารู้กฎแล้วเนี่ยว่า 150 คนคุณจะเจอ x 15 คน คำถามคือคุณจะอยากเจอเร็วหรือเจอช้า ถ้าคุณอยากเจอเร็วคุณก็นัด 150 ให้จบให้เร็ว ถ้าคุณอยากเจอช้าคุณก็นัดช้า ซึ่งตรงนี้มันต่างแค่นี้เองครับยังไงนัดก็โดนปฏิเสธนะครับกฎของการนัดนะครับง่ายมาก ไม่นัดคือไม่ได้หรือเขาไปทำกับคนอื่น แต่ถ้าคุณนัดก็มีได้กับไม่ได้เอาแบบไหนดีครับก็ต้องเอานัดจริงป่ะ แต่คนส่วนใหญ่เลือกที่จะไม่นัดเพราะไม่เข้าใจหลักคิดซึ่งวันนี้นะครับตรงนี้คือการเขียนรายชื่อเขียนทั้งหมดที่มีครับและค่อยมาวัดว่าใครมี7ข้อนี้เยอะ เช่นคุณ list ถึง A คุณก็เอา A เนี่ยเท่าที่ประสบการณ์คุณเคยรู้จักเขานะครับมาเขียน ว่า A เนี่ยมีข้อไหนบ้างสมมติ A นะครับจาก1ใน7เนี่ยมีทั้งหมด5ข้อ B นะครับ1ใน7มีทั้งหมด4ข้อ C มีทั้งหมด6ข้อ ถ้าถามผมว่าควรนัดใครก่อนคุณต้องนัดคนที่ชื่อ C ก่อน คือคุณจะนัดคนที่มี perfect score เยอะ ก่อนเป็นอันดับแรกเพราะคุณจะมีโอกาสที่ทำให้ที่เขาเข้ามาเนี่ยเราเป็นผู้นำได้เร็วมากๆนะครับซึ่งนี่คือหลักการนัดหมายโอเคไหมครับฉะนั้นเนี่ยเราจะเข้าสู่กระบวนการเชื้อเชิญละ ว่าเชื้อเชิญยังไงที่ ทำให้คนเนี่ยไม่เบื่อคำว่าขายตรงเชื้อเชิญยังไงให้คนมาฟังนะครับซึ่งผมจะให้เทคนิคเนี่ยในการนัดนะครับแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งจะดีไหมครับถ้าวันนี้เราทุกคนนะครับ มีการนัดหมายที่มีประสิทธิภาพเพื่อนไม่แอนตี้และเพื่อนเนี่ยอยากมาฟังเยอะๆดีไหมครับ แต่ไม่มีนะครับว่านัดร้อยได้ร้อยไม่มีนะ มันเป็นค่าเฉลี่ยแต่เราทำค่าเฉลี่ยให้มันดีขึ้นซึ่งวันนี้นะครับการนัดหมายเนี่ยนะครับคือวันนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่า เราเนี่ยโชคดีกว่าคนอื่นถึงเราจะออกไปทำ on ground แต่จริงๆแล้วเรามีระบบ support คือระบบออนไลน์ ระบบออนไลน์คืออะไรครับคือการที่เรามีเว็บถูกไหม สัมมนาถูกไหมครับ เว็บสัมมนานะครับเรายิง ad โฆษณาออกไป ทั้งใช้เงินและไม่ใช้เงินสุดท้ายคุณจะเจอคนที่สนใจ เข้ามานะครับเข้าสัมมนาถูกไหม เข้าสัมมนานะครับ สุดท้ายเนี่ยก็จะมีใครบางคนที่สนใจ และนี่ก็คือผู้มุ่งหวังของเราที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเราถูกไหม ฉะนั้นเนี่ยระบบตรงนี้มันก็ช่วยเราพอสมควรนะครับแต่วันนี้มันจะเร็วกว่าไหมถ้าในวันที่มันไม่มีออนไลน์เราออกไป on ground ด้วย ซึ่งผมบอกเลยครับว่า on ground เนี่ยเร็วมากๆในความเป็นจริงในโลกธุรกิจแบบนี้นะครับเพราะวันนี้คนที่มาจากออนไลน์ เขาไม่จำเป็นจะต้องมาเชื่อเราตั้งแต่วันแรกนึกออกไหมแต่คนที่มาจาก on ground อ่ะ เขากับเรามีสายสัมพันธ์กันมันเกิดการต่อยอดธุรกิจได้เร็วเกิดการเชื่อมั่นกันได้เร็วขึ้นเพราะธุรกิจเนี้ยนะครับมันอาศัยความเชื่อ คือเราจะสปอนเซอร์คนคนหนึ่งได้นะครับจำไว้เลยว่าต้องมี3อย่าง1คือเขาต้องเห็นว่าเราเนี่ยดูดีน่าร่วมงาน นำเขาได้2คือธุรกิจเนี้ยน่าสนใจแต่สุดท้ายนะครับเราเคยไหมครับที่ชวนไปแล้วเนี่ย เรา present แล้วว่าเราดูดีธุรกิจดูดีแต่สุดท้ายเขาบอกว่าขอคิดดูก่อนหรือแกไปทำก่อนเคยเจอไหม เพราะคุณไม่สามารถทำข้อที่3ได้ครับซึ่งข้อที่3คือคุณทำให้เขารู้ได้ว่าวันนี้ธุรกิจเนี้ยเหมาะกับเขาและเขาทำได้ ฉะนั้นวันนี้ข้อนี้สำคัญที่สุด นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ตัวเราเองเนี่ยนะครับจะต้องมีหน้าที่ในการทำให้เขาเห็น ประเด็นมันคือตรงนี้ครับ วันนี้ก่อนที่เราจะมานั่งนัดหมายกันเนาะนะครับ ผมให้นึกเวิร์กช็อปกันนิดนึง ถ้าวันนี้ผมพูดคำว่า Nu Skin เพื่อนๆคิดว่า จะนึกถึงคำไหนบ้างครับ อ่ะพูดขึ้นมาได้เลย
ขายตรง
อ่ะขายตรงนะครับเนี่ยเรามาเวิร์กช็อปด้วยกัน
ageLOC
นะ
ไม่เครือข่าย
มีเหรอ ผมว่า ageLOC ไม่มีอ่ะ ageLOC ส่วนใหญ่คือคนทำแล้ว ถ้าคนทั่วไปที่ยังไม่ทำนะครับจะพูดว่าอะไรครับ
เครือข่าย
เครือข่าย
เครือข่ายมันต่างกันตรงไหนเนี่ย
ลูกโซ่
อ๋อรู้แล้ว
เครื่องสำอาง
ลูกโซ่
อ๋อรู้แล้ว
เครื่องสำอาง
ขายของ
ขายของนะครับ
อืม
เก่า
เก่าอะอะไรอีกครับ
แพง
แพง
ยาก
ยาก
ไม่สนใจ
คนเริ่มเยอะ
คนทำเยอะแล้ว
ทำเยอะแล้ว ครับ อะไรครับ
คนเริ่มมาเยอะแล้ว
เหมือนกับเจ้าอื่น
เหมือนทั่วไป
ทั่วไป
อะไรครับ หลอกลวงมีปะ
ลูก
อ๋อไม่รู้นะแต่ผมคิดเอง มันแรงๆเข้าไว้
ดีตรงไหน
ดีตรงไหนอ๋อคำถามนี้ต้องมาคุยกันครับ มีอะไรครับ มีอะไรอีกไหมมีใครคิดไม่เหมือนเพื่อนไหมครับ
คืออะไร
คืออะไรคืออะไรไม่เอา
เออไม่เอาฮะ
อะไรครับมีอะไรครับมีอะไรอย่างอื่นอีกไหม ก็ไม่รู้แต่ส่วนใหญ่ประมาณนี้ไหมครับ
ครับ
คนทั่วไปเราคิดแบบนี้คิดว่าคนอื่นคิดแบบนี้ไหม
คิด
แต่สมมุตินะครับคิดมุมกลับผมไม่พูดคำว่า Nu Skin แต่ผมเดินมาเจอเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมบอกว่าผมมีธุรกิจ โมเดลหนึ่งโมเดลใหม่ นะครับ ลองฟังดีๆนะครับข้อที่1ทำออนไลน์ได้ 100% ข้อที่2ทั่วโลก เปิดไปแล้วปัจจุบัน54ประเทศ ขยายได้เลย นะครับข้อที่3สินค้า ลงลึกระดับยีน นะครับ เจ้าแรก ของโลก นะครับปัจจุบันเป็นเจ้าเดียวด้วยนะครับ บริษัทมีความมั่นคงระดับ 5A1 5A1 คืออยู่ในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก NYSE คือ New York Stock Exchange นะครับแล้วก็มั่นคงกว่าทุกแบงก์ในประเทศไทย และในเมืองไทยมีบริษัทเดียวที่มั่นคงขนาดนี้ระดับเดียวกับ Microsoft Apple นะครับ Nike นะครับมั่นคงสุดๆนะครับเปิดมาแล้ว32ปีนะครับที่สำคัญจ่ายรายได้ให้กับนักธุรกิจที่ร่วมหุ้นกับเขาเนี่ย มากกว่า 400,000 บิล400,000 ล้านบาท นะครับ จ่ายไปแล้วแบบตรวจสอบได้จริงนะครับและข้อที่6มีโค้ช สอนฟรี การทำงานตลอดเส้นทางมืออาชีพ ถ้ามีโมเดลแบบเนี้ย มาเล่าให้ฟังแล้วร่วมธุรกิจจอยกับมันได้นะครับและปัจจุบันเนี่ย คนทำเนี่ยในประเทศไทยยังแทบไม่มีใครรู้จัก นะครับ คิดว่าน่าสนใจไหม ถ้าเป็นโมเดลแบบนี้คิดว่าน่าสนใจไหมครับ
น่าสนใจ
คุณลองตอบตัวเองนะครับทั้งที่ฟังอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับประเด็นคือวันนี้ คุณรู้ไหมครับว่าโมเดลเนี้ยผมกำลังพูดถึงบริษัท Nu Skin คุณเห็นอะไรในเรื่องนี้ครับที่ผมพูดประเด็นคือที่ให้เวิร์กช็อปเพราะทุกคน แม้แต่ผู้มุ่งหวังที่คุณจะไปคุยก็คือเข้าใจว่าเป็นแบบนี้ครับ Nu Skin พูดถึง Nu Skin เหมือนกัน แต่ในสมองคิดอะไรครับนี่ละภาพนี้ละขึ้นมาทันทีเหมือนอะไรครับเหมือนผมพูดว่าโทรศัพท์ ถาม A A อาจจะบอกว่า Samsung ถาม B อาจจะบอกว่า Apple ถาม C อาจจะบอก Ericsson คืออะไรครับ Ericsson ผมเกิดไม่ทัน ข้อที่4อะไรครับ Nokia หรือบางคนจะคิดถึงอะไรครับโทรศัพท์บ้าน คำว่าโทรศัพท์เหมือนกันภาพที่ผุดขึ้นมาในหัวยังไม่เหมือนกันเลย ฉะนั้นคุณพูด Nu Skin เนี่ยผมบอกเลยครับการนัดหมายต้องไม่มีคำว่าเครือข่ายหรือ Nu Skin เพราะคุณไม่เข้าใจว่าเครือข่ายจริงมันดีขนาดไหนคุณไม่เข้าใจว่า Nu Skin มันเป็นแบบนี้ มันแค่กลับกันนิดเดียวนะครับคุณไม่พูด Nu Skin ก่อนแต่คุณพูดสิ่งที่ Nu Skin มีแบบตรงไปตรงมา ไม่มีใครหรอกครับปฏิเสธธุรกิจแบบนี้ แต่ปฏิเสธสิ่งที่เขาไม่รู้ว่าภาพแรกเขาเห็นแบบนี้ครับฉะนั้นหลักคิดคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคนข้างนอกเนี่ยมีกำแพงจากคำพวกนี้ แต่เขาไม่เคยรู้เลยว่า Nu Skin เป็นแบบที่ผมเขียน หน้าที่ของคุณคือคุณต้องส่งสารครับ เปลี่ยน mindset ของเพื่อนจากแบบนี้มาเป็นแบบนี้ให้ได้ ถ้าคุณเปลี่ยนได้คุณก็ได้คนร่วมธุรกิจและเป็นผู้นำ นะครับซึ่งวันนี้เปลี่ยนยังไงล่ะ อย่างแรกนี่คือโมเดลนะครับเอาไปพูดกันได้ผมบอกเลยว่านี่คือสิ่งที่ผมใช้มาตลอดในการทำธุรกิจนะครับแต่วันนี้มันง่ายมากๆเวลาเราขายไอเดียนะครับ ผมขอลบตรงนี้ก่อนนะครับซึ่ง นะครับ พอเรามีโมเดลออนไลน์แล้วเนี่ยนะครับ เรารู้ว่า Nu Skin เนี่ย เป็นแบบชาร์ตที่2เมื่อกี้คำถามคือ คุณจะทำยังไงให้เขาสนใจ วันนี้คุณต้องมาตีโจทย์ก่อนครับว่าวันนี้ธุรกิจแบบ network นะครับ แบบ network marketing นะครับ มันมีแค่2ปัญหาเท่านั้น ปัญหาแรกคือปัญหาเรื่องราวของบริษัท ที่คุณร่วมหรือคำว่า partner นะครับ ข้อที่2คือปัญหาที่คุณเจอบ่อยๆคือหน้างาน ภาคสนาม เวลาคุณออกไปชวนเพื่อนเวลาคุณออกไปเล่าเรื่องราวโอกาสธุรกิจซึ่ง partner ส่วนใหญ่เนี่ย Nu Skin ตอบโจทย์ชัดเจนครับเพราะอะไรครับบริษัท ระดับ 5A1 ถูกปะ สินค้าระดับนวัตกรรมถูกไหมครับยีน นะครับแผนที่จ่ายไปแล้ว400,000 ล้านมากที่สุดในโลก ที่ตรวจสอบได้และสุดท้ายมีระบบ support นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันในการไม่ต้องส่งไปรษณีย์ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องเปิดสาขาเองทั่วโลกนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยระบบจ่ายเงินระบบออฟฟิศระบบทำบัญชี Nu Skin จัดการให้หมด ซึ่ง partner ระดับแบบนี้ครับผมบอกเลยว่าเราลองไปหาข้อมูลเพิ่มในเรื่องราวของ5 Key Point ผมคงไม่พูดในวันนี้นะครับ ลองไปฟังไฟล์ของคุณหนึ่งนะครับที่พูดในงาน Star Opportunity นะครับ5 Key Point คุณจะรู้เลยว่า partner ที่เราเลือกมาแล้วเนี่ย คือระดับโลกเพราะธุรกิจเครือข่ายนะครับมันมีแค่นี้ครับคนทุกคนรู้ไหมครับว่าเครือข่ายดี เวลาคนทำเครือข่ายสำเร็จได้อะไรครับได้การ์ดเป้าหมาย12ข้อจริงปะ ครบทุกอย่างไม่ว่าเป็นเวลาการท่องเที่ยวรายได้สภาพทางการเงินทุกสิ่งทุกอย่างมรดกให้ลูกแต่ มันไม่ได้จริงทุกบริษัทนะครับ แต่วันนี้บริษัทที่มี5 Key Point เท่านั้นโดยเฉพาะ Nu Skin ทำได้ซึ่งตรงเนี้ย เราไม่ต้องสงสัยเรามาสงสัย part นี้ครับ part นี้เนี่ยทำไมคนหนึ่งกลัวในเมื่อ12ข้อในการเป้าหมายทุกคนต้องการแต่ทำไมคนหนึ่งกลัวการสร้างเครือข่ายเพราะภาพที่เขาเห็นนะครับคือ นะครับเรา ทำอะไรครับ ออกไปตื้อ ง้อขาย บังคับ ทำไมคนสองคนคุยกันถึงเป็นแบบนี้ครับ ง่ายมากๆลองนึกภาพตามผมนะ เราสมมุตินะครับผมชอบดูฟุตบอลมากแต่ผมไปคุยกับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาไม่ชอบดูบอล แต่ตลอดเวลาระยะเวลาตอนที่ผมสนทนาเขาเนี่ย40นาทีผมคุยแต่เรื่องบอล คำถามคือคิดว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะรู้สึกยังไงครับ
อึดอัด
อึดอัดไม่ชอบตัวผมเองก็อึดอัดเพราะผมเล่าไปแล้วเขาไม่สนใจเลยจริงปะ นั่นคือการอึดอัดกันทั้งผู้พูดและผู้ฟัง เหตุการณ์แบบนี้ครับมันทำให้คนน่ะเลยรู้สึกว่าตื้อง้อขอขายบังคับ คน ผู้มุ่งหวังจะรู้สึกแบบนี้แต่คนทำแล้วก็รู้สึกท้อและเหนื่อย ยาก คือวันนี้นะครับปัญหาของการทำงานภาคสนามเนี่ยมันมีแค่2อย่าง เราเนี่ยข้อที่1คือเรายังไม่เก่ง ในช่วงแรกๆแล้วเราต้องออกไปชวนแล้วเจอตอนึกออกปะทำให้เราท้อแล้วหลุดง่ายกับข้อที่2ครับ คือเราคุยกับคนที่ไม่รู้ว่าสนใจไหม ในสิ่งที่เราพูดถูกปะ ทำให้เราทำงานยากเราต้องชักแม่น้ำทั้งห้าเราต้องโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทำให้เขาสนใจเราแต่สุดท้ายมันเป็นการตื้อและบังคับกันแต่จะดีไหมครับว่าวันนี้คุณสามารถได้ผลลัพธ์12 ข้อในการเป้าหมาย พูดง่ายๆคือ เวลา เงิน และสุขภาพ จริงปะ ถ้าวันนี้นะครับคนทุกคนมีเงินมีเวลามีสุขภาพมีความสุขไหมครับ ถ้ามีเงินไม่มีเวลามีความสุขไหมไม่มี มีเวลาแต่ไม่มีเงินนะครับหนักเลยถ้ามีเวลาแต่เราก็มีเงินด้วยนะแต่ต้องไปใช้ชีวิตในโรงพยาบาลนะครับ ก็ไม่มีความสุขจริงป่ะสุดท้ายมันต้องมา3อย่างแล้วผลลัพธ์ธุรกิจเครือข่ายมันให้ได้ แต่คนแค่กลัวเรื่องตรงนี้ครับ ถ้าเราแค่พูดกับเพื่อนเราว่าวันนี้เราสามารถได้ผลลัพธ์แบบนี้ได้ โดยที่คุณไม่ต้องทำภาพเนี้ยแต่มันมีโมเดลหนึ่งอะกับกลุ่ม New Gen Platform นะครับที่มีวิธีการทำงานในธุรกิจเครือข่ายใหม่ๆ คนที่ก่อตั้ง New Gen ด้วยกันมาเนี่ยนะครับเขาต้องการเปลี่ยนโลกธุรกิจเดิมๆนะครับสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นโอกาสและประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายได้ครับเขาก็แค่คิดโมเดลหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า กลไก การระบุเป้าหมายครับ และทำให้คนสนใจเนี่ย วิ่งเข้ามาหาคุณได้อะ ซึ่งวันนี้ คนที่วิ่งเข้ามาคือคนที่สนใจเท่านั้น และมาขอสมัครกับเราและร่วมธุรกิจกับเรา และซื้อสินค้าและบริการของเราคิดว่าถ้าเรามีระบบแบบนี้ครับมาแก้ปัญหา แล้วทำให้คนเนี่ยวิ่งเข้ามานะครับในการที่อยากร่วมธุรกิจกับเราโดยที่เราไม่ต้องมีรายชื่อแม้แต่รายชื่อเดียวได้ มันก็หมายความว่าวันนี้คุณสามารถแนะนำคนจากคนที่คุณไม่รู้จักได้ นะครับและถ้าตรงนี้ทำได้คนไม่รู้จักทำได้คนรู้จักเราก็ต้องทำได้ด้วยจริงปะ แต่วันนี้ถ้าเรามีระบบที่เราเนี่ยนะครับมีกลไกระบุให้คนสนใจวิ่งมาเจอเรา และร่วมธุรกิจกับเรานั่นหมายถึงคุณแก้ปัญหาภาพเดิมได้แล้วจริงไหมครับ เราถามเพื่อนเราเลยว่าถ้าวันนี้ผลลัพธ์อย่างเดิม เร็วกว่าเดิมด้วยกลไกการระบุเป้าหมายและมีแค่เพียงเดือนละ1คน ที่ตามเงื่อนไขง่ายๆนะครับ6เดือนคุณจะมีคอมมิชชั่นเดือนละล้านจากระบบกลไกการระบุเป้าหมายด้วย New Gen Platform ครับ ถ้าวันนี้มันเป็นแบบนี้ได้จริงคุณไม่ต้องไปชวนคนรู้จักแม้แต่คนเดียวคุณก็ยังสามารถทำธุรกิจนี้สำเร็จได้จากเดือนละ1คนที่วิ่งเข้ามาสนใจธุรกิจคุณว่าแบบนี้น่าสนใจไหมครับ น่าสนใจมากถูกป่ะเพราะปัญหาของธุรกิจคืออะไรครับถ้า part บริษัทไม่มีปัญหามันเกี่ยวกับ part เดียวคือคุณหาคนไม่ได้ไง แต่วันนี้ถ้ามันมีคนที่สนใจวิ่งเข้ามาร่วมธุรกิจกับคุณคิดว่าทำง่ายไหมครับ
ได้
ง่ายมากจริงป่ะซึ่งวันนี้นะครับเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะทำให้คนนะเห็นภาพฉะนั้นเวลาผมโทรไปคุยเนี่ยผมก็จะง่ายมากเลย ผมจะพูดตรงๆเลยว่าวันนี้ผมชวนมาสร้าง Network Marketing แต่ผมจะไม่ทำการกระทำแบบเดิมๆคือตื้อง้อขอขายทำให้ใครอึดอัด ผมมี process ที่ผมเซตขึ้นมานะครับที่เรียกว่ากลไกการระบุเป้าหมายทำให้คนสนใจมาเจอเราได้เลยโดยที่คุณไม่มีรายชื่อแม้แต่รายชื่อเดียวก็ทำได้ นะครับถ้ามันเป็นแบบนี้ได้จริงคุณแค่มี1ชื่อเข้ามาสนใจจากโลกออนไลน์เดือนละ1ชื่อนะครับ เดือนที่6คุณจะมีคอมมิชชั่นหลักล้านได้ในต่อเดือนคุณคิดว่าโปรเจกต์เนี้ยน่าสนใจที่จะนั่งคุยกันประมาณ40 ถึง 40 นาทีถึง1ชั่วโมงไหมถ้าน่าสนใจนะครับเรามาเจอกันคุณว่างวันพุธเย็นหรือศุกร์เย็นดีครับ หรือวันจันทร์เย็นอังคารเย็นหรือสะดวกวันธรรมดาหรือเสาร์อาทิตย์แล้วเรานัดวันทันที นะครับเจอกันเว้ยเพื่อนถ้าเป็นเพื่อนนะถ้าเป็นคนรู้จักก็เจอกันครับ ถ้าวันนี้คุยกันเสร็จเห็นว่ามันเป็นโอกาสเราจอยกัน ถ้าเราเห็นว่ามันไม่ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาเดินออกเลยไม่ต้องคุยเรื่องโปรเจกต์กันอีกแต่เห็นว่าดีเลยมาบอกก่อนเพราะตอนนี้มีหลายๆคนที่ใช้โปรเจกต์เนี้ย5 เดือนเขามีคอมมิชชั่นหลักแสนไปแล้วโดยที่เขาไม่ได้ชวนคนรู้จักแม้แต่คนเดียว ฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าโปรเจกต์มันดีก็เลยมาเล่าให้ฟังก่อนสุดท้ายเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเล่ารายละเอียดกัน ประมาณนี้ครับแล้วเราก็วาง ไม่ต้องไปตื้ออะไรทั้งสิ้น ถ้าเขาบอกไม่ว่าง เราบอกกลับไปเลยครับว่า ไม่เป็นไร นายไม่ว่างเราก็ไม่ว่าง เพราะมีคนสนใจเหลืออยู่เยอะมาก แต่เราแค่บอกนายก่อน แต่วันนี้นายไม่ว่างไม่เป็นไรเดี๋ยววันไหนว่างๆเราโทรกลับไป เราอย่าไปบอกนะครับว่าว่างๆแล้วนายโทรกลับมา เพราะเขาจะไม่มีวันโทรกลับมาครับ มันคือการที่คุณน่ะดึงเขาเข้ามา เขาจะรู้สึกเป็นต่อเรา แต่ถ้าวันนี้คุณผลักออกไปว่าคุณก็ไม่ว่าง ถ้าเราว่างเมื่อไหร่เราจะโทรหาเขา เชื่อไหมครับเขาจะรอโทรศัพท์คุณแบบเต็มที่เลย สุดท้ายคุณจะเป็นผู้ให้และอยู่เหนือเขา เชื่อไหมครับ ผมใช้วิธีนี้นัดมาตลอดนะครับ และ พูดตรงๆว่าแทบไม่เคยพลาดเลย นะครับ เพราะระบบเราดี เราเชื่อบริษัท เราเชื่อนวัตกรรม เราเชื่อแผน เราเชื่อสินค้า เชื่อทุกสิ่งทุกอย่าง และที่สำคัญเราเชื่อวิธีการที่ชื่อว่า New Gen Platform นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาข้อตรงนี้ไปใช้ แล้วคุณจะนัดคน on ground ได้เยอะมาก แล้วพอคุณคุยด้วย digital sponsor พาเข้าสตาร์ทอัพคุณจะเจอ 1 LOI แล้ววันนี้ขอให้ทุกคนนะครับ ใช้วิธีนี้อย่างต่อเนื่อง คุณจะมี 4 LOI ในองค์กรแน่นอน และ 4 LOI นั้นจะเป็น X ให้คุณ และสุดท้ายเราเจอกันที่ดูไบแน่นอนครับ สวัสดีครับ